น้องคนนี้นะคะ อยากให้คุณนานาสอนพูดภาษาใต้นะคะ เริ่มที่คำแรกจะมีภาษาอังกฤษให้ก่อน โอเคไหม
โอเค
อ่ะงั้นพูดภาษาอังกฤษคำนี้ค่ะ
Milo one
ไมโลวัน
Milo one ชัดไหมคะ
เฮ้ยดีอะ
ชัดกว่า
ดี เหมือนจะเกือบเท่าภาษาอังกฤษ ไมโลวันแปลว่าคนแบบไม่รู้เวลาไม่รู้เวลาอะไรอย่างเงี้ย
นะ Milo one
เออ
เฮ้ยเหมาะกับยูมาก
หลอกด่าอ่ะต่อนี้ค่ะ
I paid.
พอลล่านี่นะคะต้องบอกว่าเป็นคนไม่เคยพูดคำหยาบแม้แต่คำว่า กูมึงไม่พูดพอลล่าไม่เคยพูดว่าคำหยาบแต่วันนี้พูดภาษาใต้คำภาษาใต้นี่คือเขาเป็นคำด่าที่น่ารักน่ารัก
โอเค มา
ไอ อะไร
I paid.
ภาษาใต้อ่านว่า ไอเปรต
I paid.
<laughs> ทำไมน่ารักอ่ะเอาต่อมา
Hi bro.
ภาษาใต้บอกว่าให้เบลอ
Hi bro.
ให้เบลอ
Hi bro.
ก็เหมือนแบบว่าทำอะไรแบบ เตือนแล้วไม่ฟังให้เบลอไป
Hi bro.
ให้เบลอ ไปดิเออ
Hey bro.
สุดท้ายอ่ะ
Yeah, thanks.
เอาให้มันชัดๆอย่าเร็วสิ
อ๋อขอโทษ
อย่าแต่ง
Yeah, thanks.
อ่ะ
ใครเขาพูดกันแบบนี้
เออน่ะภาษาใต้คือ อย่าแทง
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 อย่าแทงได้ไหม
อย่าแทงได้ไหม
เออแปลว่าอย่ามาโดนฉันได้ไหม ไม่ชอบ
อย่าแทงได้ไหม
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 เออ อ่ะต่อค่ะ
My kind bright.
ก็คือแบบภาษาอังกฤษคือเหมือนว่าแบบ bright ที่แบบน่ารักน่ารักใช่ไหมคายใช่ไหม
ค่ะ
ภาษาใต้คือไม่คายบาย
ไม่ขายบาย
ไม่คายบาย
ไม่ขายบาย
แปลว่าไม่ค่อยสบาย
อ๋อ
เอ
อ๋อ ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยบาย
อ ไม่ขายบาย
อ่ะไม่ขายบาย
จบเก่งมากค่ะ ให้คะแนนพอลล่าด้วยนะคะในคอมเมนต์นะคะ
โอเค